ซื้อของเข้าบ้าน คือแบบไม่อยากเห็นเลย ไม่อยากให้ดูในห้องครัวว่า รก ผึ่งพริกอยู่ แล้วก็ลืมมาว่าจะเอาของไปส่งวันนี้ก็ลืมสนิทเลย คือแบบพี่คิดนั่งรออยู่ในรถแล้วไง ก็เลยลืม โทษพี่คิดอีก จริงๆนะเวลามีคนนั่งรออะไรเงี้ยจะแบบ มันทำให้เราแบบรนยิ่งกว่ากว่าเดิมเนาะ มาไปซื้อของมาหมดไป หนึ่งพัน Swedish โครนไข่ เดี๋ยวไปเอาของมาวางบนโต๊ะก่อน เหนื่อยทุกครั้งเลยเวลาไปซื้อของกลับมาแล้วต้องอัดคลิป แต่ก็อัดไปนิดๆหน่อยๆเพราะว่า เป็นความทรงจำอะนะ วันนี้วันเสาร์เมื่อวานหิมะตกมากเลยก็เลยไม่อยากไปไหนกลัวรถติด ทั้งๆที่รถก็ไม่น่าจะติดแต่ก็กลัวติดก็คือแบบรอให้เขาเกตหิมะไปก่อน ถ้าติดมามันก็เสียเวลาชีวิตใช่ปะ ก็เลยนอนอยู่บ้านเฉยๆก็เสียเวลาชีวิตเหมือนกัน วันนี้ก็ไปจ่ายตลาดมาเพราะว่าในตู้เนี่ยโล่งมากเลย ไม่เคยโล่งขนาดนี้เลยนะตั้งแต่อยู่มา <laughs> ถ้าเกิดโล่งอย่างนี้ก็คือว่าพี่คิดไม่มีกับข้าวที่จะกินแล้วจ้า อันนี้ก็คือพิซซ่าที่ทำเมื่อวานนะ โดยที่แบบไม่มีเตาอะไรใดๆทั้งสิ้น ยังกระดาษฟรีหมดอายุยังอยู่ไม่ได้เปิด จัดห้องจัด เป็นคนจัดตู้เย็น คือมา มาซื้ออะไรบ้างมาดูกัน ก็คือน้ำสามขวด เราชอบกินน้ำแดง แต่เวลาซื้อมาทีไรก็กินไม่ทันเขาทุกที เพราะว่า ไม่นึกอยากสักที แล้วเวลากินก็กินจะประมาณแบบครึ่งแก้วแค่เนี้ย พี่คิดก็ชอบกินน้ำส้มแบบพวกมิรินดาอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ซื้อซื้อโค้กมาติดไว้กันตาย อันนี้ตกขวดละ อันนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ สิบห้าโครนูบวกค่าขวดเขาอีกสองโครนก็เป็นสิบเจ็ดโครนเนาะ ต้องมาจัดตู้เย็นอีกรอบหนึ่ง เพราะ เพราะเป็นคนชอบจัด สองคนนี้เอาไว้ข้างนอกแล้วกัน แล้วก็ นมอ่ะหายไปไหนอีกกล่องหนึ่ง ไม่รู้คงอยู่สักถุงนี่แหละ นมซื้อมาสองกล่องกล่องละประมาณ สิบสองนะ อันนี้เขาจะหมด เขาจะหมดอายุวันที่สิบเอ็ด แต่หลังจากวันที่สิบเอ็ดประมาณสัปดาห์หนึ่งอะใช้ได้กินได้ แต่ยังไงเขาบอกว่าต้องลองชิมดู เพราะเขาเขียนว่า best before ดีที่สุดก่อนวันที่สิบเอ็ด แต่หลังวันที่สิบเอ็ดก็กินได้ แต่มันไม่ best คุณภาพจะไม่ได้ best เท่าวันนั้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้หมดอายุวันที่แปดมีนา แต่ส่วนใหญ่ให้มีน้ำอัดลมอย่างเงี้ย พี่คิดก็จะลืมกินพวกนมหรือพวกอะไรอย่างเงี้ย คือนางแบบด้วยความไม่สบายเนาะ นางก็เลยแบบไม่ได้ไปจ่ายตลาดตั้งนาน แล้วก็ไม่กล้าฝากคนอื่นซื้อนางก็เลยไม่มีนมไม่มีน้ำใดๆกินทั้งสิ้นนอกจากน้ำเปล่าจากก๊อก น้ำหนักก็ไม่ลดด้วยนะ <laughs> แล้วก็ซื้อไข่แพงเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ขี้เกียจดูราคาในนี้นะ เฉลี่ยเราจะดูราคาที่เขาเฉลี่ยเฉลี่ยฟองละ สามจุดสาม น่ะ เราก็ซื้อมาเพราะมันถูกที่สุดแล้วตอนนี้ อันนี้แพ็คสิบแปดฟอง ส่วนใหญ่ไข่เราจะไว้มุมบนขวา แล้วก็มีขนมปงขนมปังอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มีหมู หมูอันเนี้ยโลละหกสิบ ราคาโปรโมชั่น ราคาหกสิบ แต่ในแพ็คนี้ประมาณหนึ่งโลแปดขีด เอาไว้ก่อนเพราะว่า ยังไม่ได้ทำอะไร ลองแล้วตู้เย็นปิดก่อน ตอนไปซื้อไม่หิวข้าว พอซื้อไปซื้อมา หิวข้าวซะงั้นก็เลยซื้อขนมเยอะ ไหนอะขนมหายไปไหน อันนี้ก็ซื้อขนมมานะ อันทุกครั้งไม่ค่อยจะซื้อกินหรอกแบบ เออ แต่อันนี้อันเท่าไหร่ ยี่สิบสองมั้งเป็นเขาเรียกว่าอะไร แยมโร แต่อันนี้เป็นรสลิงอนนะ เอ้ย ไม่ใช่รสฮารอนราสเบอร์รี่นะ ส่วนใหญ่เขาจะขายกันประมาณนี้ แล้วก็เอามาตัดกิน ขนมปังอันนี้เหมือนจะเป็นแพ็คละไม่เกินสามสิบนะ อันนี้เหมือนจะสามห้า อันนี้ไม่เกินสี่สิบ อันนี้ลดราคาสิบห้าโครโน เดี๋ยวจะให้พี่คิดตัดกินนี้ก่อน ตัดอันนี้กินก่อนสิพูดผิด แล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยแบ่งใส่ช่องฟรีซ ที่จริงอ่ะ ก็ถ้าสมมติจะกินเองใช่ ก็ออกมาสามอันสี่อันวางไว้ในตู้ เออ เขาเรียกว่าอะไร ตู้เย็นธรรมดาก็ได้ ถ้าสมมติกลัวแบบมันหมดอายุหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เหลือก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้แบ่งไว้ เหมือนเวลาไปดูแลคนแก่ เหนื่อยจัง แล้วก็ซื้อปาปริก้ามาด้วยเพราะว่าอยากจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ผัดกะเพราเนาะ แล้วปาปริก้าสีแดงไม่ได้หยิบ ลืมหยิบหยิบผิด ก็เลยซื้อสีเขียวมา แล้วก็ซื้อบาซิลิบาซิลิก้าคือกะเพราฝรั่งเนาะ ซื้อมาแล้วมันก็ไม่สวยอยู่แล้ว จากไม่สวยไม่พอ แล้วก็อัดไว้ในถุงอ่ะ คือของมันเยอะไง แล้วถุงไม่พอใส่ก็เลยอัดไว้จนมันก็ยิ่งเหี่ยวกว่าเดิม เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลากินก็แค่เอาแค่กลิ่นนะ ต้นนี้ประมาณยี่สิบเอ็ดโครนนู่นนะ แล้วก็อันเนี้ยโลละประมาณหกสิบ ลูกนี้ก็ประมาณสิบสองเองนะ แล้วก็อันนี้โครูดว่าจะมาทำมูสให้พี่คิดกินผสมกับมันฝรั่งแล้วก็แครอทไว้ข้างนอกก่อนค่ะ
Det är min nyckel, har du tagit den?
อีเรอได้อยากกันไง มินนะ
Den jävla inte använd.
เนี่ยรู้เลยว่าตอนนี้ความดันต่ำเพราะหน้าเหมือนจะ มืดๆแล้วโอ๊ย เพราะตื่นส่วนใหญ่เป็นที่จริงเป็นคนความดันต่ำแล้วก็กิน รสจัดเยอะก็กลายเป็น ความดันปกติแล้วก็สูงนิดหนึ่ง ตอนนี้ความดันต่ำตอนนี้รู้สึกว่าต่ำอยู่เพราะว่า ก้มขึ้นก้มลงเอาของออกจากถุงเนาะทั้งหมดสี่ถุง เอาเก็บ ไว้เลยนะมันจะได้เป็นระเบียบ แล้วก็อันนี้พายอุ้ยร่วง อันนี้พายนะอันละแค่ยี่สิบสองสวิสโครนเองราคาโปรโมชั่นก็จะประมาณนี้ ยี่สิบ ยี่สิบสองนี่แล้วแต่ก็ซื้อเป็น Västerbottenost ก็คือ เป็นชีสชีสของภาคเหนือโดยเฉพาะนะ แล้วก็นี้เป็นเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาไว้แช่ตู้เย็นไว้ได้ หรือว่าใส่ช่องฟรีซไปเลยก็ได้ แล้วก็ อันนี้เหมือนตกโลเท่าไหร่วะ จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวดูให้ อ๋อแต่บินยาวมากเลยอ่ะขี้เกียจดู โลละประมาณไม่เกินหกสิบหรอกเป็นมีดบอลใช่ไหมยี่ห้อของ อีก้าเป็นยี่ห้อของซูเปอร์มาร์เก็ตคล้ายๆบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยอร่อยไหมไม่รู้แต่พี่คิดก็กินได้ แล้วก็ซื้อพวกอย่างเงี้ยมา โยเกิร์ตแบบกินง่ายๆมา ถ้าแบบเนี้ยจะแพงกว่านะเพราะว่าเป็นขวดอะใหญ่ๆครึ่งลิตรอะมันก็ ใช่ไหมวะ ก็พอๆกันสิ เออนั่นแหละ ก็อาจจะแพงกว่าแค่สองโครนอะไรเงี้ยนี่แค่สิบเอ็ดโครนเป็นรส มี körsbär เขาก็เรียกว่าเชอรี่ อันนี้ก็แบบคนสวีเดนเลยนะเขาเรียก risifrutti ก็คือเป็นข้าวสวีเดนเลยนะกินตอนเช้าก็มีแยมอันนี้ก็ประมาณสิบโครนเป็นยี่ห้อของอีก้าก็จะถูกหน่อย ซื้อมาสองอันเชอรี่เหมือนกันเพราะว่าตัวเองก็ชอบกินแล้วก็ซื้อโยเกิร์ตแบบ คล้ายๆของเด็กๆมา เพราะว่าถ้าโยเกิร์ตเป็นขวดอย่างเงี้ยพี่คิดเขาไม่เปิดกินแน่นอน มัน ไม่รู้สินางไม่เปิดกินอะ ถ้าแบบเนี้ยแบบ ยังดูกินง่ายมั้ง อาจจะดูกินง่ายก็แค่เปิดแล้วก็ช้อนกินเลยดูง่ายสำหรับนางนะเวลานางไม่มีอะไรกินหรืออะไรเงี้ยนางก็จะกิน สักอันสองอัน เดี๋ยวแช่ตู้เย็นก่อน แล้วก็อันนี้ leverpostej อันนี้ไม่ใช่ขนมนะอันนี้เป็นตับบดทานขนมปังแล้วก็ใส่แตงกวาดองกินอร่อยดี เออตรงไหนดีนะ ชีสนางก็ไม่แตะเลยอะ วันนั้นอะตอนที่จะไปอะซื้อชีสอย่างเงี้ยให้หลานไง แล้วก็แล้วมันหนักกระเป๋าก็เลยเอาไว้บ้านใช่ไหม ไว้บ้านจนกลับมานางก็ยังไม่เปิดกิน แล้วก็อันนี้ที่ว่าจะซื้อไปให้พี่เขยก็ยังไม่ได้นี่สักที ก็ไม่มีใครกินสักทีพี่คิดก็ไม่เปิดกินนะ ก็ไม่เข้าใจ เอานี้แช่ตู้ก่อนนะ อ่ะ เมื่อกี้ลืมกด เมื่อกี้จะบอกว่าอันเนี้ยพี่คิดก็ไม่ยอมกินสักที ตอนแรกจะซื้อไปให้ เออ พี่เขย แล้วน้ำหนักกระเป๋ามันหนักมากไง แล้วแกก็ไม่กินเนี่ย กลับมาไม่เห็น ชีสก็ซื้อจะซื้อไปให้หลานแล้วน้ำหนักกระเป๋ามันหนักอ่ะ มัน มันหนักก็เลยเออซื้อ ก็เลยเอาไว้ที่บ้าน ที่จริงซื้อมาแล้วจะให้หลาน แล้วอะไรอีกเนี่ย พายเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ อ๋อ แล้วก็ซื้อซาลามิมา ซาลามิแบบนี้นะ เอาไว้แปะหน้าขนมปังอะไรเงี้ย บางครั้งแกก็กินเล่นเนาะ อันนี้แพ็คนี้ก็ประมาณไม่เกิน สามสิบ สวีดิชโครโนนะ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นั่นแหละ ตอนนี้ค่าเงินก็ประมาณ สามจุดหก นะ หนึ่ง สวิสโครนเท่ากับ สามจุดหก ไทยบาท เวลาคูณแล้ว แล้วก็เอาคูณสี่ แล้วก็สมมติ ห้า สี่ ยี่สิบ อ่ะ สองร้อย นะคะ ก็ประมาณไม่ถึงสองร้อยก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ย ก็คิดคร่าวๆเนาะ ว่าขี้เกียจคิดเยอะ เออ อันนี้แครอทที่บอกเดี๋ยวไว้ข้างนอก ที่บอกว่าจะทำผสมกับมันฝรั่งมูสน่ะ เอาอันนี้ใส่แล้วก็ลูกนั้นใส่ก็กลายเป็นแบบมูสของสวีเดนแบบ ฉบับดั้งเดิมเลยนะ ทำง่ายๆ แล้วก็ซื้อองุ่นมา ไม่รู้ราคาเขาคิดราคาโปรโมชั่นไหม ยี่สิบ เพราะว่า บางคนน่ะเขา บางครั้งคอมอ่ะมันไม่ ตีไง ใช่ เพราะว่าบางครั้งอ่ะมัน ถ้าสมมติแบบวันจันทร์ใช่ไหมเป็นเวลาเริ่มโปรวันจันทร์อังคารเนี่ยของบางอย่างเขาก็ ยังไม่เป็นราคาโปรโมชั่นในคอม คนซื้ออ่ะก็ต้องคอยดูหน้าจอ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีคนดู อร่อยเพราะมันเป็นแบบไร้เมล็ดนะ ราคาเดิม สี่สิบ ราคาโปรโมชั่น ยี่สิบ วันนี้ก็ดีหน่อยเพราะว่า บังเอิญไปซื้อ วัน เสาร์พอดีเนาะ มันก็ไกลจากวันจันทร์อังคารมานาน อันนี้เป็นมันฝรั่ง เป็นแบบเป็นมันฝรั่งบอล <laughs> ก็ซื้อมาไว้ อันนี้เป็น มันหวานเรียกว่าอะไร มันเทศบ้านเราอ่ะ แล้วเขาก็มาทำแบบนี้ แต่ก็จะแพงกว่าเนาะ แบบนี้ห่อละประมาณยี่สิบห้า อันนี้ก็ประมาณสามสิบเอ็ดอะไรเงี้ย แต่ถุงแบบไม่ ถุงครึ่งโลป่ะวะ ถุงครึ่งกิโลอยู่นะ เวลาเราแบบอยากกินแบบว่าคล้ายๆแบบมันทอดหรือว่า กล้วยทอดอะไรเงี้ย ก็ทอดกินอร่อยดี ใส่เขาใส่ช่องฟรีซก่อน แล้วเราทำแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำแบบแมคโดนัลล์ของที่เนี่ยแมคโดนัลล์มั้งหรือว่ามักซ์ร้านแฮมเบอร์เกอร์ของที่เนี่ยเขาจะทำแบบว่าคล้ายๆเฟรนช์ฟรายเนี่ยแหละ หรือว่ามันฝรั่ง ก็เขาทอดเฟรนช์ฟรายใช่แล้วเขาก็มีแบบเจลาพิโนแบบใส่ซอยเจลาพิโนคล้ายๆคล้ายๆพริกหยวกดองเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ใส่ชีส แล้วก็มีพอชีสละลายอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนบีบพวกแบบซอสไม่ใช่มามายองเนสนะเขาเรียกว่า ไม่ใช่มายองเนสไม่ใช่เออ ซอสมะเขือเทศอะแบบ คล้ายๆมายองเนสผสมเออคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์ dressing คล้ายๆที่เขาใส่แฮมเบอร์เกอร์ราดอร่อยมาก เออนั่นแหละ อันนี้ซื้อมาไว้เพราะว่าคิดว่าอยากกิน ข้าวโพดคลุกเนย เวลาหิวมันก็อะไรทุกอย่างก็จะเข้ามาในหัวสมองเอง คือแบบลืมเอาของไปส่งเนี่ยลืมส่งให้น้องสาวตัวเองแล้วก็ลืมส่งให้ เออสองคนที่รู้จักกันนะเนี่ย ไม่เป็นไร แล้วก็พี่คิดซื้อขนมมาเพื่อเขาอัดอั้นตันใจ คือเขาไม่ได้กินขนมอ่ะ มาเป็นเดือนแล้วตั้งแต่ ดิฉันกลับประเทศไทยก็คือก็บอกแล้วแบบพอ เขาอะเดินเข้าร้านค้าไม่ได้ไงถ้ามีอาการกำเริบอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้าแล้วเขาก็ไม่ ฝากแม่ฝากน้องฝากใครก็ช่างซื้อของให้เขาเขาอะก็จะกินแค่อาหารที่แบบอยู่ในตู้แช่อาหารที่เราทำมั่งหรือว่าอาหารสำเร็จรูปมั่งที่แบบมาทอดจี่ๆบนกระทะอะไรเงี้ยหรือว่าอุ่นในไมโครเวฟในเอาพิซซ่าใส่เตาอะไรเงี้ยแล้วแบบ ของหมดเขาก็ไม่กล้าฝากเขาไม่ใช่ไม่กล้าฝากเขาเรียกว่าเกรงใจมากๆคือแบบขนาดเป็นแม่ตัวเองพี่น้องตัวเองเขายังไม่ฝากอะแบบนางจะเป็นคนแบบเนี้ยแบบ ถ้ากูทำอะไรไม่ได้ได้ไม่ด้วยตัวเองจริงๆกูถึงค่อยขอแบบขอคำช่วยเหลืออย่างที่สมมติอะมีนัดหมอแล้วมันเป็นนัดหมอที่แบบสำคัญมากๆเขาถึง เขาถึงแบบเอ่ยปากขอให้พี่ชายขับรถเขาอะไปส่ง ไม่งั้นเขาก็ไม่ทำไง โอแซบอีหลี ผสมน้ำมะตูม อร่อย น้ำมะตูมที่เป็นแบบ เป็นขวดสำเร็จเนาะ มันผสมน้ำแข็งก็ใส่น้ำเพิ่มหน่อยหนึ่งเพราะว่า คิดว่ามันหวานไป โอ้เรียบสวยเป็นคุณนายคือแบบ ทำงานเป็นผู้ช่วยเขาอะห้ามนะ คือแบบไม่ควรที่จะทาเล็บ แต่พอทำงาน home care ปุ๊บ มีคนทำจ้าต่อเล็บด้วยนะนาง อีปอนี่ทำตาม นี่ไงนมอีกคนนึงเจอหาเจอละ แล้วก็ได้อะโวคาโด นึกถึงแม่เลย อยู่ประเทศไทยนี่ลูกเท่าหน้า อยู่ที่นี่ลูกเท่านี้แหละ <coughs> อันนี้น่าจะประมาณ เกือบโลนึงเจ็ดขีดห้าลูกหกลูก หกลูกนี่ อันนี้ราคาโปรโมชั่นนะยี่สิบห้าสวิสโครนเอง ถ้าไม่โปรโมชั่นก็ไม่กินหรอก เพราะว่าก็ไม่ได้ชอบกินขนาดนั้น แล้วก็หมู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  อันนี้ถูกดีโลละสี่สิบเอง ก็เลยมาแม่งสองแพ็คเลย แล้วก็แพ็คแล้วแบบ อันเนี้ยหนึ่งโล แปดขีด แล้วก็อันเนี้ยหนึ่งโลเจ็ดขีด เดี๋ยวก็จะหั่นแช่ ฟิชไว้ หั่นให้มันเป็นเพราะมันเป็นซี่โครงใช่ไหมมันก็เป็นยาวๆมา แล้วก็จะทำน้ำซุปกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปไทยก็กินก๋วยเตี๋ยวกลับมาก็กินก๋วยเตี๋ยว โอ้ย ใหญ่มากนะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า แก้มนี้โดดงโดนัทเนี่ยเห็นไหม สี่อันยี่ห้า ใช่ปะวะหรือว่าซื้อมาสี่หรือห้าอันสี่อันยี่ห้าสิ ใช่สี่อันยี่ห้าที่จริงอะแต่ก่อนสี่อันยี่สิบ กินแล้วมันบะแซบเลยกินหมดไปแล้วอันหนึ่ง กินหมดไปแล้วอันหนึ่งแต่มันบะแซบ ไม่มีอะไรแล้วนะมีแต่มันฝรั่ง มันฝรั่งซื้อมาทั้งหมดประมาณห้าลูก ลูกประมาณเท่านี้นะเพราะว่าห้าลูกนี่ก็โคตรเยอะเลยสำหรับ พี่คริสคนเดียว แล้วก็ซื้ออันนี้ขนม ขนมเนี้ยเราชอบกินมากเลยชื่อคลาโคกะทำเองก็ได้นะแต่ยี่ห้อเนี้ยสัปดาห์นี้มันลดราคาเหลือแค่ยี่สิบโครนหรือว่าสิบห้าโครนนี่แหละเท่านั้น แล้วเวลาเรากินเนี่ยเราก็จะตัดออกมาแล้วก็จะมาเวฟใน เวฟประมาณ สิบวิชิ้นหนึ่งอะชิ้นประมาณเท่าเนี้ย สามสิบวิมั้งไม่รู้อะแบบเพราะว่าเวลานุ่มๆเยิ้มๆมันจะอร่อยมากแล้วกินกับไอติมวานิลาก็จะอร่อยอร่อย แล้วก็ส้ม อันนี้ส้มโลละแค่ยี่สิบสวิสโครนนะ แต่ดูมันเหมือนเปลือกหนาหน่อยนึง ซื้อมาประมาณ โลกว่า จะยี่สิบนาทีแล้ว ช่างมัน ไม่มีใครดูหรอก ที่จริงเขาบอกว่าถ้าสมมติลงคลิปอะอย่า ลงนาน เพราะว่าไม่มีใครอยากจะดูนานๆ ก็เข้าใจ <laughs> ขนาดกูเองกูยังขี้เกียจดูคลิปตัวเอง โอ้ย เปลือกหนาเนี่ย มันมีแบบเปลือกไม่หนาด้วยมีโลละยี่สิบเจ็ด ไม่ซื้อ ซื้อโลยี่สิบ ซื้อแบบที่เลือกเองได้ เปรี้ยวหวาน หมดแล้ว เหนื่อยมากเลยอะ เก้าโมงยี่สิบแล้ว ขนาดไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะ ขนาดอัดเล่นๆลงเอง ยังเหนื่อยขนาดนี้ อาชีพยูทูบเบอร์นี่ก็คือเหนื่อยของเขาอะ แล้วก็ได้เงินของเขา